มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดตัวขวัญใจกองถ่ายสงครามสมรส บอกเลยไม่ใช่แม่แอฟ แต่เป็นคนนี้ กลายเป็นขวัญใจกองถ่ายกองละครสงครามสมรสแซงหน้า แม่แอพทักษอรนางเอกของเรื่องไปแล้วนะคะสำหรับน้องโพลูกชายของหนุ่มชาคริตแย้มนาม เมื่อแม่แอนภัทธิราพาลูกชายไปเที่ยวกองละครคุณพ่อเมื่อไหร่นั้น ก็เป็นอันดึงดูดทั้งนักแสดงรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ยาวไปจนถึงผู้กำกับแล้วก็ผู้จัดละคร ไม่เชื่อต้องพิสูจน์ภาพที่เห็นเก็บมาฝากกันเลยนะคะ เปิดตัวขวัญใจกองถ่ายสงครามสมรสบอกเลยไม่ใช่แม่แอฟ แต่ว่าเป็นน้องโพลูกของพ่อชาคริตแล้วก็แม่แอนนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ